เสียงสะท้อนในห้องที่ว่างเปล่า ตอบคำถามด้วยคำถาม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ARMCINEMA ครับผมโหอยากจะบอกเลยครับว่า มหกรรมตัวอย่างหนังนี้ปล่อยกันมารัวๆเลยนะครับผม react กันแทบไม่หวั่นไม่ไหวเลยทีเดียว ก่อนที่ผมจะไปเข้าสู่ช่วง reaction ตัวอย่างหนังใหม่นะครับ ก็อยากจะขอพูดกันสักนิดหนึ่งว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผมหรือวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเนี่ยนะครับผมพี่มาเดียเนี่ยได้นำหนังเรื่องรักแห่งสยามได้ไปฉายในเทศกาล กรุงเทพกลางแปลง เขาก็ได้มีการเปิดตัวผลงานใหม่ล่าสุด โดยเฉพาะผลงานภาพยนตร์เนี่ยนะครับผมซึ่งปล่อยมาสองเรื่องด้วยกัน ซึ่งผมขอเริ่มเรื่องแรกก่อนเลยนะครับผมคือเรื่อง My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อนหนังเรื่องนี้นะครับก็เท่าที่ดูจากนักแสดงก็มีพี่ติ๊ก เจษฎาภรณ์แล้วก็บรรดาน้องๆจากศิลปินวง PROXIE มาร่วมแสดงในเรื่องนี้นะครับผมเป็น Official Teaser นะครับผมก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงไปชมกันเลยครับกับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อน Official Teaser ครับ
สวัสดีครับ และนี่คือรายการแข่งขันรอบสุดท้ายของ Future of Youth รายการที่จะเป็นหานักแสดง New Generation เพื่อเป็นดาวดวงใหม่ของวงการ
ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะอิ่มเอมและมีความสุขไปกับผู้เข้าประกวดทั้งสี่คู่นะครับ
อันนี้เป็นหานักแสดง
กูกับไอ้โพอุตส่าห์โกหกพี่ติ๊กพามึงเข้ามาแข่งรายการมึงเทง่ายอย่างนี้ไม่ได้
ถ้ากูต้องโกหกอ่ะกูก็ต้องโกหกเรื่อยๆดิ
เรื่องไหนจริงเรื่องไหนหลอกพวกพี่ดูออกกันหมดนะครับระวังนะอย่าเฟกนะ
โอ้
เอางี้เล่าเรื่องของเราแทน
เรื่องของเราคืออะไรวะ
โอเคปะ เจอมันหนักเหรอวะ
อืม
โดนตัดทุน
มีการย้อนรอยด้วย
หนักพอปะ
ถ้ามึงไม่มีคู่เล่นโฟร์แฮนด์กูก็อาจจะพอได้คู่กับมึงได้นะ
เนี่ยคือท่าที่ถูกต้อง ขอมือหน่อยครับเจ้าหมา
กูมีความฝันที่กูอยากจะเล่นในคอนเสิร์ตที่มีคนดูเยอะแบบวันนี้
มึงคิดว่ากูอยากมารายการขายจิ้นอะไรพวกนี้มากเหรอวะถ้าไม่ใช่เพราะกูอยากให้มึงภูมิใจในตัวกู
ผมว่านี่มันไม่ใช่การประกวดหาคู่จิ้นแล้วแหละนี่มันศึก Ten Fight Ten ชัดๆเลย
จริงๆรายการนี้ต้องขอบคุณคู่กูด้วยซ้ำนะไม่งั้นกระแสไม่ดีขนาดนี้หรอก
เรื่องที่เราทำผู้หญิงท้องจริงไหม
กูสั่งให้มึงใส่ถุงให้มึงทำไหมเนี่ยฮะ
ผมขอกระดาษซับหน้านี่มันกระดาษเช็ดตูด
กูเข้าใจนะว่ามึงอยากจะช่วยตะวันอะแต่ที่กูมาถามมึงอะคือกูอยากให้มึงทบทวนตัวเองเว้ย
ไม่แข่งแม่งละ พอใจมึงยัง
เสียงสะท้อนในห้องที่ว่างเปล่า ตอบคำถามด้วยคำถามทั้งนั้น มีแค่เธอคนเดียวแม้ไม่เอ่ยปาก มองตาก็รู้ความหมายด้วยกัน
ผมเป็นไอ้ขี้แพ้ที่ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ ใครเขาจะชอบผมจริงๆล่ะครับ
ไม่มีใครอยากจะเห็นเราเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเขาอยากจะให้เราเป็นในแบบที่เขาอยากจะเห็น
ฉันเขียนเพลงรักเพลงนี้ให้เธอ
อืม
เธอจะเชื่อไหม
เฮ้ยเสียงพี่พีทป่ะเนี่ย
เพ
เพลงดี โอ้ยี่สิบสองกันยายน มาเร็วกว่าที่คิด ถือว่าเล่าเรื่องออกมาได้น่าสนใจนะครับผม เป็นงานสร้างจาก Dreamer Society X Studio Commuan นะครับ เขาบอกว่าเป็นหนัง Coming of Age เล่าเรื่องความสัมพันธ์ของกลุ่มเพื่อนและเสียงดนตรี โดยในเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมพี่มาเดี่ยวเนี่ยได้นั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้างเช่นเคยนะครับ และตัวผู้กำกับก็ยังเป็นพี่ณัฐพงษ์อรุณเนตรที่เพิ่งสร้างความสนุกไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับกับเรื่องผ้าผีบอก ซึ่งผมขอบอกนะตอนนั้นว่าผ้าผีบอกเนี่ยเป็นอะไรที่แบบฮามากๆเลยนะครับผม แล้วก็มีณัฐสอสุริพลแก้วมือเขียนบท ชิงรางวัลสุพรรณหงษ์จากดิวไปด้วยกันนะ และทีมงานคุณภาพจากคำม่วนโหได้มือเขียนบทจากหนังเรื่องดิวไปด้วยกันนะ มาเขียนบทเรื่องนี้ด้วยโห บอกได้เลยว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เรื่องการแสดงเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเลยอยู่แล้ว โดยเฉพาะพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์พี่แจ็คกิติศักดิ์กลับมาร่วมงานกับพี่มะเดี่ยวอีกครั้งด้วยนะครับผม ดึงศิลปิน PROXIE มาแสดงในบทบาทที่แบบว่าโหหลากหลายครบรสแน่นอน ก็รอติดตามนะครับผมว่าเรื่องราวครั้งนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรที่แน่ๆเนี่ย มีซึ้ง มีน่ารัก มีขำขันเล็กน้อย มีดราม่าแน่นอน ครบรสแน่นอนนะครับผมสำหรับ My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อน ยี่สิบสอง กันยายนนี้ครับ ทุกโรงภาพยนตร์ติดตามให้ดีครับผม โห มาเร็วกว่าที่คิด ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ใครที่เป็นแฟนคลับพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์อยู่แล้ว หรือใครที่เป็นแฟนคลับ PROXIE อยู่แล้วก็ไม่พลาดเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction My Tempo น้องพี่ดนตรีเพื่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ไม่มีใครอยากจะเห็นเราเป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกเขาอยากจะให้เราเป็นในแบบที่เขาอยากจะเห็น
ฉันเขียนเพลงรักเพลงนี้ให้เธอ เธอจะเชื่อไหม เขียนเพลงนี้ให้เธอ